เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ 鲜花开放满天庭，满天庭，院子千红，院子千红别有春，采得鲜花下人世，好分春色到凡尘。国色天香是无缘，百媚千娇花不全。天上鲜花谁来我三个有情人，来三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 有情人。ขอเชิญนางฟ้าทุกคนมารำได้นะคะ ขอเชิญทุกคนมารำได้ค่ะ 鲜花开放满
มาแล้ว
天庭，满天庭，院子千红，院子千红别有春，采得鲜花下人世，好分春色到凡尘。ขอให้นางฟ้าทุกคนออกมารำนะคะ ใครที่รำมีของขวัญให้ด้วยนะคะ 国色天香是无论，美美情花不全，天上鲜花谁来爱护？不如三点有情人。来三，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 来三点有情人。นางฟ้าโปรยดอกไม้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขออวยพรให้กับทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ มีความสุขเฮงๆรวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
น้องหญิงมีของขวัญวันเกิดจะมอบให้ เป็นครีมอะไรคะครีมทองคำเซรั่มทองคำนะคะเราจำมาได้แล้วว่ามีใครเกิดมั่งฮะมา ขอเชิญมาหน้าเวทีแต่เดี๋ยวก่อนที่จะเชิญเจ้าของวันเกิดนะคะ อันนี้ขอมอบรางวัลให้กับการแสดงงิ้วสดเมื่อกี้อะค่ะเนี่ยมีใครมั่งก็ไม่รู้ว่ามาเลยน้องเนี่ยจำได้คนหนึ่งอะน้องกบ พี่อะไรอะหนูมอบหน่อย พี่เป็ด พี่คนเนี้ยเอา นี่ เป็ด มีเป็ด ขอเชิญเจ้าของวันเกิดอีกรอบหนึ่งนะคะ น้องหญิงอยากจะมอบเซรั่มทองคำ อันนี้ครีมอันนี้ใช้ดีมากค่ะดูน้องหญิงเป็นตัวอย่างนะคะเนี่ย จะเลข6แล้วค่ะหน้าตายังอย่างนี้อยู่เลยค่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ สวยค่ะ เอาคนเกิดหนูเจ
เชิญนะคะ คนที่เกิดวัน
สวยไหมสวยไหม จะเลข6แล้วยังสวยอยู่เลย ใช่
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะถ่ายรูป
ส่วนรูปนะครับผมส่งไปในไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปไปดูในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะขอให้เฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่
พี่ถูกเกิดกับเขาด้วยพี่ถูก ไม่ถูกกันพี่ถูกด้วยพี่ถูก
สุขสันต์วันเกิดนะคะสุขภาพแข็งแรง
ดูเจ้าของผลิตภัณฑ์นี่คะสวยไหมคะ
คนที่มาลำทั้งหมดเลยไหมคะ คนที่ออกมารำเป็นนางฟ้าทุกคนนะคะยังมีของแจกไม่หมดเลยนะคะ คนที่เป็นนางฟ้าทุกคนค่ะเชิญออกมาเลยค่ะนางฟ้า คนที่เป็นนางฟ้าค่ะทุกคน
มาเร็วเร็วนิ้วสดอะมาเร็ว
คนที่ออกมารำนางฟ้าทุกคนนะ
น้องเรียกว่าสวยแล้วนะนางฟ้า พี่เป็ดพี่เป็ดแล้วก็พี่ พี่ออสบอกว่านางฟ้าขอ เอาคิวต่อไปเลย นี่พี่เป็ดแล้วก็พี่เสื้อดำแดง
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรารันคิวกันต่อเลยนะครับ32ครับ32เลียว
ชนแก้วกับคุณเล็กค่ะ
โบลาชา Tell me when will you be mine?